จิบน้ำเหรอ นก พี่น้อง พี่น้องขึ้นไม้นี่ครับ แล้วคือบ่ ขึ้นก็ใส่พี่น้องอาจจะโมงนึงนะครับ พี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปผูกเปียงบนครับ หมานบ่ คอยบนแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ครับผม นี่วันหยุดครับพี่น้อง เพราะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณน่าจะโมงกว่าแล้วครับ มาเบิ่งคลองใกล้บ้านพี่น้องก็บ่ถือว่าไกลดอกออกมา2-3โลอยู่ คลองน้อยๆพี่น้องเด้อ คลองน้อยๆคลองแยกจากคลองใหญ่มาพี่น้อง เขาเรียกว่าคลองสาบาบ คลองสาบาบพี่น้องออกมาจากบ้านบ่ไกล โอเคครับพี่น้อง ไปพี่น้อง มาตามลุ้นว่าผมสิหมานบ่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ มาครับลุ้นนำกัน ตอนนี้ ขึ้นสายมัดปีพันดมเรียบร้อยพี่น้อง พางผาเรียบร้อย มัดปีนั่งเรียบร้อยครับพี่น้อง น้องปีมัดเรียบร้อย มา ตามลุ้นนำกันครับ วันนี้มาครับแม่นให้คนบันดอยครับผม ตัวนี้มาครับใส่ดีครับพี่น้อง มา ปีพันดมก็นั่งสบายแล้วพี่น้องอากาศเย็นๆโอ้ยผ่านดมคนล่าป่า นั่งสบาย มา ตามเพิ่งว่า ที่พ่อบ่ของนี่ส่วนมากจะเป็นของชะโดแล้วพี่น้องแต่ว่าของนี่เว่าซื่อพี่น้องบ่เคยเห็นชะโดใหญ่จักตัวเลย หากินมาหลายปีแล้วบ่เคยเห็นตัวใหญ่เต็มที่ไม่ใส่โลกว่าครับพี่น้อง2โลยังหายากเลย แต่ว่ากระสูบนี่มีครับพี่น้องกระสูบช่อนของนี่มีที่พ่อบ่แค่นั้นน่ะแต่ว่าชะโดนผมว่านี่พ่อแน่นอนมาพี่น้องมาตามรุ่นว่า เพื่อพ่อจักตูสองตูครับนี่คือบ่ ชะโดรองทั้งสองตัวเท่ไก่พี่น้องทางขวามือ อยู่ดึกแข็งแท้ สองสามตัวพี่น้อง อยู่ดึก มีตัวใหญ่ครับ ตัวหนึ่ง สองตัวอยู่ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง มีใส่ประมาณ7-8ขีด จะจิบน้ำเหรอ ดอกอย่างเดียวพี่น้อง กำลังจิบน้ำโอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยติดซะเนาะติดซะเนาะโอ้ยอย่าว่า อึ๊บหลุดแล้วพี่น้อง กำลังจะจิบน้ำครับซัดก่อนเลย อย่างเดียวทะลุไป ใส่พร้อมงามเลยพี่น้องใส่กำลังกินกำลังต้ม ว้า โย ดึงตะเพิดลงเลย โอ้ใส่โอเคด้วยพี่น้อง โอเคครับ พัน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  พันพันพัน สายนี่มันสายอย่างนั้นพี่น้องสายอันโค้งไก่รอครับ สับชิ้นน้อยๆ มุนเอเล่สายพี่น้อง โอเคอยู่นี่ ใส่กำลังกิน ใส่เนื้อหวานพี่น้องต้มเสียบใส่นี่ ทีครับเดี๋ยว ขอเคลียร์กันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่าสิสั่งลืมสั่งพี่น้องเดี๋ยวนะ แต่สั่งผมไม่ใส่ลงไป เดี๋ยว ขอ เอาเลนส์ตัดแสงออกก่อนพี่น้องเพราะว่า มันจะถ่ายบ่เห็น เป็นฝ้าครับ ออกเลย โอเค ผมเอาเลนส์ตัดแสงออกนี่ กล้องนี่เป็นฝ้าพี่น้อง โลนิดๆพี่น้องโลขีดหนึ่ง ตีโลหนึ่งเลยพี่น้องกลมๆไปโลหนึ่งเลย 1.08 โลหนึ่งพอดีพี่น้องก็ตัวใหญ่แต่โลหนึ่ง โลหนึ่งก็ตัวใหญ่แต่ ตัวนั้นก็ที่เบาแต่ โอ้ยิงเต็มลำเลยพี่น้อง ดูพี่น้องดู บ่ทันบ่ทัน เท่าไหร่ เข้าป่าแล้วพี่น้อง จิบน้ำเหรอ จิบน้ำเหรอ เฮ้ย บ่ถืกติ อุ้ย โอ้ย อุ้ย เป็นไปได้อะ เอ้า ลูกดอกไปเลยพี่น้อง มัน ว่ามันเข้าเต็ม ว่ามันเต็มหน้าผากไหม ลูกดอกไปยังไง ใส่ประมาณโลกว่าๆ พี่น้อง มันเบิดมันหรอที่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ผ่าขึ้นบักอย่างงามยิงบ่ถืก โอ้ย แย่อยู่ สิพ้ออีกบ่ละบาดนี่ นั่งตั้งโดนสิพ้อ โอ้ย ยิงกับนี่บ่ได้ก็แย่อยู่ บทสิอ่อนก็อ่อนโพด เอา ถามมึงว่า พ้ออีก โอกาสที่มีอีกบ่บุ โอ้ย มาครับพี่น้อง พาพี่น้องต่อรอบบ่ายครับ มื้อเช้าขึ้นหมายพุ้น มื้อแลงเบิ่งหมายนี่พี่น้อง มื้อนี้เอามินิมาพี่น้อง เดี๋ยวมินิมา ไปเปิดขางกันครับ ศูนย์เปิดขางกัน ไปพี่น้อง หมายสวยอยู่เด้ โอ้ มีฮอยคนมาขึ้น ฮอยคนขึ้นอยู่ตัวนี้ เบิ่งหมายอยู่พี่น้อง ของน้อยๆ เพื่อมีปลาค่อครับ ไปพี่น้องไป ขอบคุณนะครับผม มาครับพี่น้อง บาดนี้ หมายค่อนข้างจะสูงจักหน่อยครับ มาลุ้นกันว่าสิพ้อจักตัวบ่ อย่างเก่งนี่แหละ มื้อนี้ลืมเอาลูกดอกหัวพอกมาพี่น้อง เลยเอาเงี่ยงเดียวมา อู้ ลืม ลืมเนี่ย ลูกดอกมาลูกเดียวมาตำบาดเนี่ย เงี่ยงเดียวอีกต่างหาก กันบ่ทะลุนี่ จบพีเลยพี่น้อง ตรงนี้ทะลุอย่างเดียว คิดว่าบ่น่าสิมีปัญหาดอก ทะลุนี่ทะลุแท้ ไปพี่น้อง ปลาหยังพี่น้อง ดำๆ อยู่ไกล ปลาหยัง อุ้ย ขาม ขามจักกินนะพี่น้อง เฮ้ย ปลาค่อใส่สองหมดแล้ว โอ้ เล็งตรงตัวขามเสย ปลายังดำใต้น้ำพี่น้อง อยู่ลึก ลึกแฮง โอ้ ลูกดอกจะตกบ่ตกเลยตัวนี้ โอ้ เสียดาย เสียดาย ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง นก ดูปอกพี่น้อง จะดูปอก ลงใต้น้ำตัวหน่อยหนึ่ง เฮ้ย แจ๋วอยู่ ใช้ได้อยู่นี่ เออ อาจจะมีโลอยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่ เออ ถ้าเบิ่งปลาตัวใหญ่อยู่หั่นพี่น้อง อาจจะเป็นปลาค่อใหญ่ บ่เห็นมาจักเทื่อ บ่เห็นโผล่เลย ยิงพลาดครับ อยู่พุ้นไกลโพด ไกลๆ แล้วลูกมันไปว่าสมุด ไกลเกิน โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขอเคลียร์กับปลากันครับ มืดแล้วพี่น้อง หาตัวบ่เห็นแล้ว โอเคครับพี่น้อง กลับบ้านดีกว่า ไปครับ เก็บของครับพี่น้อง สองก็เต็ม แลงก็เต็ม โอ้ จักว่าหมานหรือจักบ่หมานพี่น้อง ใส่โลมาตัวหนึ่ง เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา 34 นาที มืดแล้วพี่น้องก็ ถือว่าหมานบ่ถือว่าบ่หมานดอกพี่น้องแต่ก็บ่เหี่ยวครับ พี่น้องหลายคนอาจจะว่า เอาไปยังปลาดูตัวเท่านี้ เอาไปเฮ็ดสิ้นหลอดพี่น้อง เฮ็ดสิ้นหลอดก็จังซี่คือกันครับ แบบว่า หั่นบางๆพี่น้อง หั่นบางๆให้บางๆเลยล่ะบัดนี้ก็หมักเครื่องดีพี่น้องตากแดดตากนี่ตากให้แห้งพี่น้อง ต้องตากให้แห้งเลยแห้งจนออกแดงอะพี่น้อง ปลาดูอะใส่เนี่ยบอกเลยว่ารสชาตินี่ บ่ธรรมดาพี่น้อง ผู้ใดอยากรู้ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หมักใส่เครื่องดีๆที่เจ้าของมักนั่นแหละเอาแบบแซ่บๆนั่นแหละแล้วก็หมัก ตากให้แดดให้แห้งพี่น้อง จังซี่บอกเลยครับเคล็ดลับปลาดูใส่นี่ใส่โลใส่โลกวนโอ้สุดยอด ไปพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเจอกัน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ พี่น้องประมาณครับ